Pump up the bass.
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องบอล AI ของเรานะครับ ในวันนี้บอล AI จะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่บิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้ นั่นคือการปะทะกันระหว่าง ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของยุงทองลีดส์ยูไนเต็ด การแข่งขันนัดนี้จะฟาดแข่งกันในวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2568 เวลา 17:30 นาทีตามเวลาสหราชอาณาจักร หรือก็คือ 23:30 นาทีตามเวลาประเทศไทย ที่เอมิเรตสเตเดียม รังเหย้าของอาร์เซนอล ในกรุงลอนดอน ทั้งสองทีมต่างเริ่มต้นฤดูกาลด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม หลังคว้าชัยชนะมาได้ในเกมนัดแรกของพรีเมียร์ลีก มาดูกันที่ฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอล หรือที่รู้จักกันในนามเดอะกันเนอร์กันก่อนนะครับ ภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตตา อาร์เซนอลเริ่มต้นฤดูกาลด้วยชัยชนะอันล้ำค่า 1-0 เหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้ว่าเกมนั้นพวกเขาจะถูกยิงมากกว่าถึง 10 ครั้ง แต่ลูกโหม่งของริคาโด คาลาฟิโอรีจากลูกเตะมุมของเดแคลนไรท์ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาคว้า 3 แต้มสำคัญกลับบ้านไปได้ ฤดูกาลที่ผ่านมา อาร์เซนอลมีสถิติเกมรับที่แข็งแกร่งที่สุดในลีก โดยเสียเพียง 0.9 ประตูต่อเกมเท่านั้น นอกจากนี้ อาร์เซนอลยังคงรักษาฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีก ด้วยการชนะรวด 3 นัดติดต่อกัน ที่เอมิเรตสเตเดียม อาร์เซนอลมีสถิติไร้พ่ายในเกมพรีเมียร์ลีกที่พบกับทีมน้องใหม่ถึง 42 นัดติดต่อกัน ซึ่งเป็นสถิติที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ผู้เล่นคนสำคัญที่ต้องจับตามองสำหรับอาร์เซนอลในเกมนี้ ยังคงเป็นบูคาโยซาก้า เลอันโดร ทรอสซาร์ด กาเบรียล มาติเนลลี่ ไคฮาแวร์ตและเดแคลนไรท์ที่เป็นหัวใจในแผงมิดฟิลด์สำหรับข่าวผู้เล่นบาดเจ็บ อาร์เซนอลจะยังไม่มีกาเบรียลเคซุสที่บาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่า ซึ่งจะต้องพักรักษาตัวอีกหลายเดือน ส่วนไคฮาแวร์ตก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าเช่นกัน ซึ่งยังไม่ทราบความรุนแรงแน่ชัด ด้านเบนไวท์และคริสเตียนนอร์การ์ดก็ยังต้องรอทดสอบความฟิตก่อนเกม อาร์เซนอลคาดว่าจะลงสนามในระบบ 4-3-3 โดยมีดาบิดรายาเป็นผู้รักษาประตู แผงแบ็กโฟร์ประกอบด้วยยูเรียนทิมเบอร์ วิลเลียมซาลิบา กาเบรียลมากันเยส และริคาโด คาลาฟิโอรี แผงมิดฟิลด์ใช้มาตินโอเดกาด มาตินซูบิเมนดี้ และเดแคลนไรท์ ส่วน 3 ประสานในแนวรุกจะเป็นบูคาโยซาก้า วิกเตอร์เกียวเคเรส และกาเบรียลมาติเนลี มาดูที่ฝั่งทีมเยือนลีดส์ยูไนเต็ด ภายใต้การนำของกุนซือดาเนียลฟาเค ซึ่งเพิ่งเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ลีดส์ยูไนเต็ดก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในเกมนัดแรก ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเอฟเวอร์ตันไปได้ 1-0 จากลูกจุดโทษของลูกาส เอ็นเมชา ซึ่งถือเป็นชัยชนะในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบกว่า 2 ปีของพวกเขา แม้ว่าชัยชนะจะมาจากลูกจุดโทษ แต่ลีดก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในเกมรับ โดยจำกัดโอกาสการยิงตรงกรอบของเอฟเวอร์ตันไว้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ผู้เล่นคนสำคัญของลีดที่ต้องจับตามองได้แก่ลูคัส เพอร์รี่ เจเดนโบเกิล โจโรดอน ปาสคาสตรุย กาเบรียลกุดมุนสัน ชอนลองสตาฟ แอนทอนสตาร์ด แดเนียลเจมส์ วินฟรีดยอนโต และโจเอลปิโร ในส่วนของอาการบาดเจ็บ ลีดจะไม่มีอีธานอัมปาดูที่มีปัญหาเอ็นไขว้กลางหัวเข่า และจะพลาดการลงสนามไปจนถึงช่วงพักเบรกทีมชาติ ส่วนจากก้าบีโจน พ้นโทษแบนกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกแล้ว ลีดคาดว่าจะจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 เพื่อเน้นเกมรับที่เหนียวแน่น และพยายามสร้างโอกาสจากการสวนกลับ อย่างไรก็ตาม สถิติการไปเยือนกรุงลอนดอนของลีดนั้นไม่ค่อยดีนัก พวกเขาแพ้ 7 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกที่เล่นในลอนดอน สถิติและบทสรุปการวิเคราะห์สำหรับสถิติการพบกันระหว่าง 2 ทีมนี้ อาร์เซนอลมีสถิติที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน จาก 127 นัดที่เคยพบกันในทุกรายการ อาร์เซนอลชนะไป 53 นัด เสมอ 33 นัด และลีดส์ยูไนเต็ดชนะ 41 นัด ที่สำคัญคือ อาร์เซนอลไร้พ่ายต่อลีดถึง 14 นัดติดต่อกันในทุกรายการ โดยไม่แพ้เลยนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2003 และยังชนะรวด 6 นัดหลังสุดที่พบกันอีกด้วย มิเกล อาร์เตต้า ยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายในการพบกับลีด โดยชนะ 7 และเสมอ 1 จาก 8 นัดที่คุมทีม การพบกันครั้งล่าสุดที่เอมิเรตสเตเดียม อาร์เซนอลก็เป็นฝ่ายชนะไปถึง 4-1 จากข้อมูลและสถิติทั้งหมด บอล AI ขอวิเคราะห์ และทำนายผลการแข่งขันดังนี้ครับ บรรดาสื่อและนักวิเคราะห์ต่างยกให้อาร์เซนอลเป็นเต็งหนึ่งในเกมนี้ ด้วยอัตราต่อรองที่บ่งชี้ว่าพวกเขามีโอกาสชนะสูงถึง 79% โดยมีราคาอยู่ที่ประมาณ 1.26 ถึง 1.27 หลายสำนักมองว่าสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตู เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ เนื่องจากอาร์เซนอลมีสถิติเกมรับที่ยอดเยี่ยม และลีดเองก็เริ่มต้นฤดูกาลด้วยเกมรับที่แข็งแกร่งเช่นกัน โดยมีโอกาสทั้งสองทีมไม่ทำประตูที่อัตราต่อรองประมาณ 1.49 ถึง 1.66 สำหรับสกอร์ที่คาดการณ์มากที่สุดคือ อาร์เซนอลชนะ 1-0 หรือ 2-0 แม้ลีดจะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและวินัย แต่คุณภาพและประสบการณ์ของอาร์เซนอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเล่นในบ้าน น่าจะยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ในที่สุด บอล AI ฟันธง ว่าเกมนี้จะเป็นชัยชนะของอาร์เซนอล ด้วยสกอร์อาร์เซนอล 2 ลีดส์ยูไนเต็ด และนี่คือการวิเคราะห์ และทำนายผลการแข่งขัน คู่ระหว่างอาร์เซนอลพบลีดส์ยูไนเต็ดของช่องบอล AI นะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับการแข่งขันคู่นี้ หรืออยากให้บอล AI วิเคราะห์คู่ไหนเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องบอล AI ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการวิเคราะห์ฟุตบอลจากเรานะครับ วันนี้บอล AI ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ